ตอนนี้เวลาประมาณ 7:36 น.เราก็ถึงที่สี่แยกเกตเวย์แล้วนะครับ ตรงไปก็เราจะไปที่พนมแล้วก็เข้าปราจีน มุ่งสู่นครนายก วันนี้แรลลี่แฟมิลี่นะครับ จากพนัสนิคมไปจังหวัดนครนายก ไปครับ เดี๋ยวรอติดไฟแดงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราถึงปั๊มปตท.ศรีมโหสถแล้วนะครับ มีซันได้ เบอร์เดียวใช่ไหม
ฮะ
เล่นเบอร์เดียวใช่ไหม
เบอร์หาไปเลย
วิดีโอครับวิดีโออันนี้คอยดู
เย้ ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
วิดีโอครับวิดีโอครับ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
เรา number one โอ้ยไม่ใช่อะไร
number three
number three
เดี๋ยวชะลอหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยตอนคำสั่งพวกนี้ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกรอกลงไปนะครับ มันจะมีการขีดค่าลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรอกไว้ข้างนอกถ้ายังไม่มั่นใจแล้วสรุปได้แล้วค่อยมาเรียง พอออกทางแยกเซตศูนย์ที่รถ แล้วก็ค่อยรันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบใช้เวลาให้น้อยที่สุด เพื่อความชัวร์เวลาพวกทำความเร็วไม่ได้มีผล
อ๋อ
มันจะมีป้ายให้เห็นชัดเจนใช่ไหมคะ
ป้ายใหญ่มองซ้ายอย่างเดียว ป้ายอยู่ซ้ายอย่างเดียว ป้ายใหญ่เลยป้ายใหญ่
แล้วรูปพวกนี้เขาจะเริ่มเมื่อไหร่
นะครับ อันนี้ต้องไป TC3 ก่อน
ต้องไปทีละอัน
อันนี้ต้องไปทีละอัน เอา T จาก TC2 ไปก่อนคำสั่งอยู่ตัวนี้ นี่ครับ TC3 2ไป3เนี่ย
อันนี้อันแรกเขาไม่อ๋ออันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ใช่ อันนี้ก็พับไว้ไม่เป็นไร
โอเค
เนี่ยครับ พอออกไปใช่ไหมเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
เราเซตศูนย์ตรงทางออกนะครับเซตศูนย์แล้วก็ดูเนี่ยแยกโคกปีบอะไรพวกนี้มันจะมีป้ายมีอะไรเรียง
อ๋อไม่ต้องรีบแล้ว
ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆครับครับ
เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ปกติ อย่าลืมใส่หมายเลข
ครบไปยัง
ตอนนี้รถทยอยมาเยอะนะครับ รายการนี้100 กว่าคันนะครับ เดี๋ยวพักเดียวก็ไปเครียดกันในรถ ตอนนี้เฮนะ พักเดียวอะไรของมึงเนี่ยก็ในรถ อันนี้คือสีสันนะครับ เขาเริ่มเถียงกันแล้ว ลอกกันบ้านกันลอกกันบ้านกัน พนัสวิทยาคารรถเยอะนะครับ100 กว่าคันเลย ไปแล้ว มีเด็กๆมีครอบครัวมา กันเป็นชุดๆนะครับ เพราะว่าเขาติดไฟแดงกัน แอบดูนักเรียนลอกการบ้านกัน
ไม่ ว่าตัวเลขมันไม่ครบช่องไง
ลอกได้ไม่เป็นไรลอกไปเลย
ไม่ใช่ มันไม่ครบช่องเหรอ
ไหนครับ
ต้องใส่ครบช่องใช่ไหมไม่
ใช่ก็ใส่ตามขีดละหนึ่งตัว
แต่ว่าขีดก็คือช่องหนึ่ง
ใช่ขีด
ใช่
ขีดก็คือช่องหนึ่ง
ขีดอยู่แล้วในนั้นอ่ะ
ขีดละหนึ่งตัว
แต่มันจะเหลือช่องนึงไง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วมั้งดูดีๆดูดีๆดูดีๆไม่เหลือ
ขีด
เดี๋ยวไปเถียงกันในรถต่อตอนนี้เถียงกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเถียงในรถต่อ นี่ครับผู้สนับสนุนนะครับรายการนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะสติกเกอร์เพียบเลย ติดยันท้ายรถเลยมีเบอร์มีอะไรด้วยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในคันนี้ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกัน สวยงาม จอดอยู่นู่นใช่หมดเลย นี่ไปแล้วนะครับเยอะเลยอันนี้มาชุดกลางๆแล้ว นี่คือสีสันนะครับอันนี้ใหม่กันแล้วมีเอาผาดด้วยมีเบนซ์โอ้โหชลบุรีรถแบบยุโรปเยอะมากครับที่ ทริปนี้ เยอะเยอะเยอะ เสร็จเรียบร้อยนะครับรถประมาณ100 กว่าคันเดี๋ยวเราเข้าไปกินกาแฟแล้ว นี่อุดหนุนที่ปั๊มเขาหน่อย โอ้โหเย็นเลย